สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 20 นาฬิกาแอสตันวิลล่าจะพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD1 เวลา 21 นาฬิกาไบรตันจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD3 เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับเบิร์นลีย์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD4 และเวลา 22 นาฬิกา45ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD1 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 20 นาฬิกาอาราเบสจะพบกับราโยเบียกาโน เวลา 22 นาฬิกา15 นาทีลาสพามาสจะพบแอตเลติกบิลเบา เวลาเที่ยงคืนครึ่งเรอัลมาดริดจะพบเซลตาบิโก และเวลาตี 3เรอัลเบติสจะพบกับบียาร์เรอัลทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 18นาฬิกา30 นาทีเลเช่จะพบกับเวโรนาเวลา 21นาฬิกาเอซีมิลานจะพบเอมโปลีเวลาเที่ยงคืนยูเวนตุสจะพบกับอตาลันตาและเวลาตี 2:45 ฟิออเรนติน่าจะพบกับโรม่าทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 1 และบีอินสปอร์ต 4 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลา 21นาฬิกา30 นาทีโบคุมจะพบกับไฟบวก เวลา 23นาฬิกา30 นาทีไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับฮอฟเฟนไฮม์และเวลาตี 1:30ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับโวล์ฟสบวร์ก ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 5 โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลา 19นาฬิกาปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับแลง คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 1 เวลา 21นาฬิกาเมตจะพบแกงมงฟูดสตาร์บุกจะพบโมนาโก เรออัพจะพบตูรูสเวลา 23นาฬิกา5นาทีริวจะพบกับแลนและเวลาตี 2:45 โอลิมปิกมาร์เซย์จะพบกับนอง คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 4 นะครับ โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลา 18นาฬิกา15 นาทีอาแซดอักมากจะพบเอ็กเซลซิเออร์ เวลา 20นาฬิกา30 นาทีสโวจะพบวาเลนดัม อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมจะพบฟอร์ทูน่าซิทาร์ดเวลา 22นาฬิกา45ไนเมเกนจะพบฮิลาวิน และเวลาตี 2 ฟีนูดจะพบเฮลาเคิน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลาตี 1อาโรกาจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน และเวลาตี 3 ครึ่งเบนฟิก้าจะพบเอสโตริน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลา 17นาฬิกา30 นาทีเคเซริสปอร์ตพบฮาเตสปอร์ เวลา 20นาฬิกาอิสตันบูลสปอร์ตพบคาซิมปาซาซัมซุนสปอร์ตพบอันคารากูคู และเวลา 23นาฬิกาเฟเนเบเช่จะพบเพนดิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลา 17นาฬิกา30 นาทีนครปฐมยูไนเต็ดจะพบกับตราด FC เวลา 18นาฬิกาชลบุรี FC จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเวลา 19นาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดจะพบขอนแก่นยูไนเต็ด ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง AIS Play ทาง True ID และทาง 3BB ส่วนคู่ชลบุรี FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะมีถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 17:30 น.อยุธยายูไนเต็ดจะพบกระบี่ FC เวลา 18 นาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดจะพบนครศรียูไนเต็ด เวลา 18:30 น.หนองบัวพิชญ FC จะพบชัยนาทฮอร์นบิล และเวลา 19 นาฬิกาเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะพบพัทยายูไนเต็ด โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 11:05 น.คอนซาโดเลซัปโปโรจะพบอุราวะเรดไดมอนด์ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 37 เวลา 19 นาฬิกาฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน และเวลา 19:30 น.บริสตอลซิตี้จะพบสวอนซี โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 30 เวลา 20 นาฬิการาซิ่งซันตาเดจะพบเตเนริเฟ่ เวลา 22:15 น.เลบันเต้จะพบสปอร์ติ้งคีคอน เวลาเที่ยงคืนครึ่งบียาร์เรอัลบีจะพบเอลเช่ เออีบาจะพบปูกอสและเวลาตี 3อันกอนกอนจะพบเอสปันยอน และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลา 19:30 น.ซังเปาลีจะพบแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ไกรเทอร์เฟิร์กจะพบเอลสแบกและไกเซอร์สโลเทนจะพบออสนาบลุกนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ